สวัสดีครับ วันนี้ผมพามากินไส้กรอกหมูวุ้นเส้น ไส้อั่วก็มีนะ ร้านนี้เขาเด็ดมาก ย่างกันแบบรัวๆ วู้ ย่างเป็นแถวเลย ย่างทีก็เกือบ 100 แถมมีตั้งหลายเตาย่าง ทำได้ไงเนี่ย ขายดีไม่ต้องพูดถึง มีแต่คนมายืนรอ รอแล้วรออีก ของอร่อยก็ต้องรอกันเนาะ พี่เขาสุดยอดมาก ทำทั้งไส้กรอก ไส้อั่ว แถมย่างเองอีก ไส้อั่วร้านเขาก็มีหลายอย่างให้เลือกครับ คือ หมูล้วน ไม่เผ็ด เผ็ด อยากกินแบบเปรี้ยวก็มีนะ แถมยังคิดค้นนะครับ สร้างเตาย่างเองอีก พี่เขาเก่งอะไรขนาดนี้กันเนี่ย รสชาติไส้อั่วก็กลมกล่อม เค็ม เผ็ด กินเข้าไปหนึบหนับหนึบหนับ กินคู่กับผักพริกขิง อร่อยสุดยอดไปเลย ขายถูกมากๆ ไม้ละ 20 บาทเอง ว้าว เยี่ยม